เพื่อนๆครับ ดูโอ หัวเชื้อจุลินทรีย์สำหรับเป็นปุ๋ยทางใบนี่นะครับเราสามารถที่จะนำมาใช้กับพวกพืชสวนครัวเป็นต้นว่ามะเขือนี่แหละครับมะเขือทั้งแถวเนี่ยงามมากกำลังออกดอกทีเดียวต้นมะเขือซึ่งกำลังออกดอกเพราะว่าเราใช้ดูโอปุ๋ยทางใบทำให้ดอกเนี่ยมันงามมากทีเดียวเห็นไหมครับนี่คือหัวเชื้อจุลินทรีย์ของดูโอสูตรเข้มข้นนะครับที่จะช่วยทำให้ดอกงามเราใช้ดูโอฉีดแล้วต้นมันจะงามดอกก็จะงามเห็นไหมครับมะเขือนี่งามมากทีเดียวนี่คือปุ๋ยทางใบของดูโอแล้วใช้ได้อย่างได้ผลทำให้มะเขือของเรานี่งามมากทีเดียวนี่คือผลงานของดูโอหัวเชื้อจุลินทรีย์สูตรเข้มข้นครับพี่น้องดูโอหัวเชื้อจุลินทรีย์สูตรเข้มข้นเป็นปุ๋ยทางใบที่จะช่วยทำให้ต้นมะเขือของเรานี่ออกดอกออกผลเป็นอย่างดีนะครับพี่น้องมะเขือต้นนี้เนี่ยงามมากทั้งแถบเลยที่เราปลูกเอาไว้เพราะฉะนั้นจึงแนะนำให้เพื่อนๆใช้ดูโอหัวเชื้อจุลินทรีย์สูตรเข้มข้นครับผม